สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้นะครับ เป็นย่างเข้าเดือนพฤษภาแล้วนะครับผม นะครับ ปลายเดือนเมษา แต่ว่าฝนยังไม่ตกเลยครับ เพื่อนๆ ดูบรรยากาศครับ เนี่ย ตอนนี้เราจำเป็นต้องได้ได้มาให้น้ำนะครับ ขนน้ำลงมาจากบ้านนะครับ เอ้ย ขนขึ้นมาจากบ้าน เพราะบ้านมันเป็นที่ต่ำนะครับ ตรงนี้เป็น เป็นภูเขานะครับผม เนี่ยได้ใส่รถมาแบบนี้เลย <laughs> อันนี้กระต๊อบสร้างไว้ ไอ้ที่คุมคุมผ้าสแลนดำนี่ อันนี้เป็นผักหวานนะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ทำทุกวิธีทางนะครับ เพื่อจะ สร้างร่มเงานะครับผม เนี่ยเห็นปลูกต้นกล้วยครับ เอากล้วยขึ้นมาปลูก เพื่อจะสร้างร่มเงาความชุ่มชื้นในดินนะครับ นะ วันนี้ก็มาทำหลายอย่างเลยนะครับผม มันไม่เสร็จทีเดียวนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็มารดน้ำนะครับ เนี่ยต้น อันนี้ต้นประดู่นะครับ เพื่อนๆ ประดู่ป่านะครับ ผมก็ให้น้ำแบบนี้แหละ เป็นถังแบบนี้เดินนะครับ สงสารต้นไม้ ฝนไม่ตกนะครับ ที่อื่นตกนะครับ เพื่อนๆ แล้วเราก็มาที่ต้นพะยูงนะครับ เพื่อนๆ อันนี้ไม้พะยูงนะครับ ใบเขาจะเล็กกว่าประดู่นะครับ ผมก็เปิดน้ำนะครับ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แต่พืชพวกนี้เป็นไม้ทนแล้งอยู่แล้วครับ โอเคอยู่แล้ว แต่ผมก็มาให้น้ำนะครับ เขาจะได้เติบโตไวนะครับผม ไม้พะยูงครับ เพื่อนๆนะครับ ให้น้ำ แล้วเราก็ แล้วก็หยุดนะครับ ผมเอาพอประมาณ เพราะมี เพราะว่ามีหลายต้นนะครับ ไปต่อนะครับ แล้วก็มาประดู่นะครับ ผมสลับ ผมจะปลูกสลับนะเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ ใบใหญ่ๆนี่ประดู่นะครับ แตกยอด มันก็เป็นกิจกรรมนะครับ เป็นความสุข มันก็ไม่เหมือนเราปลูก ปลูกผักนะครับ <laughs> ปลูกวันนี้ อาทิตย์หน้า เดือนหน้าได้ ได้ขาย อันนี้มันยาวนานครับผม หลายสิบปีนะครับ ยี่สิบสามสิบปีนะครับ แต่ว่านะครับ ผลพลอยได้นะครับ ถ้าป่ามันสมบูรณ์แล้ว เราจะปลูกผักหวาน ปลูกข่า ปลูกดอกกระเจียวนะครับ อันนี้ไม้สักครับเพื่อนๆ สักทองครับ ให้น้ำก็หน่อย ไม้สักทองก็เป็นไม้ที่ทนแรงนะครับ สังเกตได้ <laughs> เขาจะเหี่ยว ถ้า ถ้า ถ้ามันร้อนแรงมากๆ แต่เขาไม่ตายนะครับ นะฮะ ดู สักทองนะครับ ต่อจากสักทองก็ไปพยูงครับผมเพื่อนๆเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นกิจกรรมครับ พยุงนะใบเล็กๆเนี่ยพยุงครับเพื่อนๆ มาเปิดน้ำใส่ พยุงเสร็จแล้วก็จะไปประดู่ครับ ตามมา ประดู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆอันนี้ประดู่ครับ บางทีก็หลงนะ แต่แต่ลักษณะใบเขาจะต่างกันอยู่ครับ ประดู่นะครับ แล้วก็ตามไปด้วยด้วยพยุงตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่ นะครับ นี่ นะครับเป็นไม้พยุงตรงนี้นะครับ พยุงตัวนี้ ดูดูทรงเหนื่อยเหลือเกิน อันนี้ไม้พยุงครับ ใบเล็กๆ ไม่เป็นไร ที่ผมปักถุงไว้นะครับเพราะกลัว ตัวเองจะไม่เห็น เวลาตัดหญ้านะครับ ปลูกต้นไม้นะครับหน้าแล้งก็ต้องให้น้ำนะครับผม ไม่งั้นก็ตุยแย่นะครับ อ่ะเราไปต่อครับเพื่อนๆโอ้อันนี้ผมก็อยากจะนำเสนอนะครับ อันนี้เป็นไม้จิก ไม้เต็งนะครับ เนี่ยมันก็มีนะครับในป่าเรานะครับ นี่ครับไม้เต็ง เนี่ยผม มีความคิดที่จะอนุรักษ์ครับ จะปล่อยเขาไว้นะครับจะไม่ถาง นะครับผมเขามีต้นใหญ่อยู่ ก็เลยเกิดมีตรงนี้นะครับ ตระกูลไม้เต็งรังนะครับผม นะครับก็มีไม้ชาติไม้เหียงนะครับ ใหญ่ อ่ะเราไปกันต่อ ต้นสักเพื่อนๆ โอ้ยแรงเหลือเกิน มาให้น้ำหน่อย อ่า ให้น้ำน้องหน่อยครับ ไม่ตายครับเพื่อนๆอันนี้ไม้ชาตินะครับเนี่ยธรรมชาติ นี่นะครับ เนี่ย ก็ปล่อยไว้นะครับเป็นเชื้อเห็ด อ่ะโอเค ในพอประมาณนะปิด ไปต่อครับ สะเดาครับ สะเดาพื้นบ้านเรานะครับ เอาให้น้ำก็หน่อย ปลูกหมดเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> มีอะไรก็ปลูก สร้างไว้ให้ลูกหลานครับ คืนความเป็นธรรมชาตินะครับ ได้ประโยชน์ด้วยอนาคต นะครับ ไม้สะเดาก็มีประโยชน์เขาก็แตกยอดนะเราเราให้น้ำเขา นะครับ รอหน้าฝน ไปกันต่อครับ ต้นนี้เป็น ไม้สักทองนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ โอ้ยสงสารน้องจังเลย เปิดน้ำให้หน่อยเอาไป ไม่ต้องห่วงเขานะครับไม้สัก เขาอยู่ได้ครับ เขาก็รอหน้าฝนแล้วครับเพื่อนๆดูพื้นที่ สวนข้างๆนะครับเนี่ย ไม้สักทองครับ ปลูกทียิบเลย นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเขาผลัดใบนะครับ นะฮะเริ่มผลิออกมาใหม่แล้วนะครับ ใบไม้ร่วงไปแล้ว พอฝนลงมาจักจั่นร้องนะนะครับ ก็ปลูกที อ่ะโอเคเพื่อนๆแต่ก็เยอะมากนะครับไม้สักทองครับ เดี๋ยวเราเอาไปรดของเราข้างในนี้นะครับ นี่ครับสักทองเหี่ยวๆ <laughs> ไหวไหมลูกไหวไหม อ่า ไม่ไหวก็ต้องไหวละ คิดจะปลูกต้นไม้นะครับผม จะต้องเอาใจใส่ ให้มากๆเลย นะครับ น้ำก็มีจำกัด แบ่งกันไป โอเค ดูครับต้น ต้นเต็งนะครับ ต้นใหญ่เลยตั้งแต่สมัยคุณตาเลยนะครับผม นะครับก็ยังถือว่าโชคดีนะครับ ยังอยู่ในพื้นที่เรานะครับ ถือว่าโชคดีอยู่ มีการวัดพื้นที่ใหม่แล้วหายไปหนึ่งไร่นะครับ หายไปหนึ่งไร่แต่ว่า อันนี้ยังในเขตแดนอยู่ประมาณเม็ดเม็ดหนึ่ง นะคุณตาเทวดาคงเห็นว่าเรา อยากอนุรักษ์ต้นไม้นะครับ ก็เหลือไว้ให้เราไม่ได้ตกไปฟากโน้นนะครับ ถ้าตกไปฟากโน้นก็ไม่เหลือ <laughs> เขาตัดทิ้งหมด อ่ะมาถึงต้นนี้ครับ นี่ครับผม เช้าเช้าเนี่ยเหี่ยวๆอยู่เนี่ย ให้น้ำสักหน่อยครับ นี่เอาไปเลย เต็มเต็ม น้ำไปเลยหนู นะต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นไม้ทนแล้งหรือไม่ทนแล้งนะครับ ถ้าขาดการดูแลก็เรียบร้อยครับ ดูสภาพเพื่อนๆ สวนตรงนี้ เป็น ป่าต้องฟื้นฟูนะครับ ที่ผ่านมามันเป็น ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกอ้อย รกร้างนะครับ มายาวนาน จนมาช่วงประมาณ ห้าปีหลังเนี่ย ผมมาไถ ไถแล้วผมปลูกยูคา มันก็เสื่อมโทรมไปอีกแล้วครับ ยูคาลิปตัสนะครับผม ซ้ำเข้าไปอีกนะครับ ทีนี้เอาออกหมดเลยนะครับ พยายามอยู่กำจัดอยู่ จะคืน จะคืน จะคืนดินนะครับผม ดิน ธาตุอาหารในดิน จะคืนความชุ่มชื้น เอากล้วยมาปลูก จะเอาไม้ป่าทุกชนิดมาปลูกนะครับ เนี่ย ไม้ประดู่ ไม้ พะยูง ไม้สัก มะค่า ไม้แดง ไม้ เป็นต้นนะครับ หลายอย่างอยู่ ไม้พะยอมนะครับ แต่มันก็มีไม้ใหญ่ที่นำร่องอยู่นะครับ จะก็ยังพอได้อยู่ เอาเป็นว่า ป่าฟื้นฟู ฟื้นฟูสภาพดินนะครับ อันนี้น้ำผมใส่เยอะเลย โอเค หมดแล้วครับ ไปต่อ เห็นไหมครับเพื่อนๆ อันนี้เราก็ต้อง กำจัดนะครับ ยูคาเนี่ยครับ เอาออกนะครับ เราถ้าเราจะปลูกไม้ป่า เราจะต้องเอาพืชบางชนิดที่มัน มันไม่เอื้อเฟื้อออกครับ ยูคานี่ไม่เอื้อเฟื้อต่อเพื่อนเลยนะครับ ถ้าเขาได้งาม แต่ถ้าตอนยังไม่งามก็ลำบากเหมือนกันประคบประหงมนะครับ เนี่ย อย่างนี้จะต้องเอาเสียม มาปอกเปลือกเข้าออกนะครับ เนี่ย ถ้า ถ้าไม่ ถ้าไม่กำจัดออกก็จะโตเหมือนเดิม ดินก็เสื่อมสภาพ นะครับ อยู่เพื่อนๆนี่ผมเอากล้วยมาลง ปลูกให้คนหัวเราะเล่นนะครับ เนี่ย <laughs> มันแล้งครับ มากๆ น้ำเราก็ไม่มี ไฟเราก็ไม่มี เราดีที่เรามีรถยนต์ นะครับ เนี่ย ขนน้ำใส่ถังขึ้นมา ปีปีหนึ่งเราก็มาเกือบ สามร้อยหกสิบห้าวันเรามาอยู่ สองร้อยแปดสิบวันครับ เอาเกือบทุกวันเลยนะครับ มา ไม่ได้มีอะไรเป็นผลกำไรกลับไปนะครับ มีแค่ปลูกปลูกนะครับ ปลูกวันนี้ไม่ได้กินวันนี้นะครับ อีกนานเลยครับ แต่อยู่ความพยายามนะครับ นี่ผักหวาน อ่ะ จะมาปิดท้ายด้วยผักหวานให้ เอฟ ซี ดูนะครับ อันนี้เราเติมน้ำหยดนะครับผม นี่เขาได้กินน้ำสามวันรวดเลยนะเนี่ยผักเนี่ย โชคดีเนี่ยผักหวานเนี่ยครับ ผักหวานป่ายอดทองนะครับ เพื่อนๆ เนี่ย ปลูกไว้ให้คนนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย คนนี้เขาเป็นเด็กนะครับวัยรุ่นนะครับ เขาก็ยังไม่รู้เรื่องคนแก่ครับ ก็สไตล์เขาแหละครับ แล้วก็ปลูกไว้เผื่อวันหนึ่งเขาฮึกฮักขึ้นมาครับ ตื่นเต้นขึ้นมา วันนั้นก็คงจะเห็นประโยชน์ จากป่าพื้นนี้นะครับ เนี่ยเติม เรานำร่องห้าต้น แล้วก็เอากล้วยมานำไว้ก่อน เพราะว่าจะทำเป็นป่าผักหวานตรงนี้ครับ ประมาณสามร้อยหลุม สามร้อยหลุมก็ปาเข้าไป เก้าร้อยต้นนะครับ หลุมละสาม เนี่ยให้มันมีก่อน ยังไงกล้วยนะครับว่าแข็งแรงนะครับ ตกหน้าแล้งมาแล้งหน้ามาเขา เขาก็ไม่ตายนะครับ ก็เซฟตัว นี่ครับผม อันนี้ต้นหวดไม้ป่าครับ นี่ครับ ก็ให้มีไว้ ช่วยได้เยอะครับ นี่ วันนั้นผมผมถ่ายภาพอยู่ผม ไปกินที่วัด <laughs> สุกแล้ว เขาต้นใหญ่ ให้เขาเลี้ยงผักหวานป่านะครับ ไม่ชอบไม่ชอบไม่รู้ล่ะ ก็ลักษณะของเขาจะต้อง เกาะ เกาะกับรากไม้นะครับ แล้ว ทีนี้เราก็ต้องหุ้มผ้าสแลมเนี่ยครับ ให้ บังแสง ไม่ค่อยสู้แสงนะครับ วันนี้ผมก็ไล่ยาวกี่นาทีว่าสิบสี่นาที โอเคครับเพื่อนๆนะฟื้นฟูป่าไปด้วยกันครับ ขอเวลาสามปีนะครับ จะเห็นต้นไม้ผม ตั้งตางาน เท่าต้นอันเนี้ยต้นหวดเนี่ย ก็จะดีใจแล้วครับ นะ ตรงนู้นนะครับ จะทำเป็นป่า อนาคตถ้าถ้ามันสมบูรณ์ยังไง เราอาจจะขยายผักหวานไปเยอะๆเลยครับ ไม่ได้ห่างกันนะครับ เม็ดคูณเม็ดเองครับ เก็บกันสบายใจเลยครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ